ผู้ที่ ประมาณไม่ได้ นะ อัปปะเมยยะบุคคล ซึ่งอยู่ใน บุคคลสามจำพวกนะเป็นหนึ่งในบุคคลสามจำพวก ในบุคคลสามจำพวกเนี่ย ก็จะมี สุปปะเมยยะ บุคคลแล้วก็ทุปปะเมยยะ แล้วก็อัปปะเมยยะ นะ พวกแรกนี่ ประเมินง่าย นะพวกสองประเมินยาก พวกสามนี่ประเมินไม่ได้เลย พวกประเมินง่ายเป็นอย่างไรนะพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสามจำพวกเป็นไฉน คือ สุปปะเมยยะบุคคลหนึ่ง ทุปปะเมยยะบุคคลหนึ่ง อัปปะเมยยะบุคคลหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายก็สุปปะเมยยะบุคคลเป็นไฉน คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฟุ้งซ่าน นะ ถือตัว โลเล ปากกล้า พูดพร่ำเพรื่อนะ หลงลืมสติไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตไม่แน่นอน ไม่สำรวมอินทรีย์ นะพระศาสดาตรัสเรียกพวกนี้ว่า สุปปะเมยยะบุคคล นะพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสุปปะเมยยะบุคคล แปลว่าผู้พึงประมาณได้โดยง่าย พวกนี้ประมาณได้ง่าย ภิกขุทั้งหลาย ก็ทุปปะเมยยะบุคคลเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่โลเล ไม่ปากกล้า ไม่พูดพร่ำเพรื่อ ดำรงสติมั่น มีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น มีจิตแน่วแน่ สำรวมอินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่า ทุปปะเมยยะ บุคคล แปลว่าผู้พึงประมาณได้โดยยากนะ ดังนั้นถ้าเขา กำลังเดินมรรค หรือว่า มีคุณธรรมที่ดีพอสมควรเนี่ย คุณธรรมเรื่องของความไม่ฟุ้งซ่าน นะ ไม่ฟุ้งซ่านนี่ก็เท่ากับ เรียกว่าสำรวมอินทรีย์โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นะ ไม่ถือตัวไม่โลเล ไม่ปากกล้า ก็แสดงว่าดูจิตของตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ ทำให้ไม่ พูดไป แบบไม่ ไตร่ตรองใคร่ครวญเสียก่อน ไม่ทำอย่างนั้น ก็จะไตร่ตรองใคร่ครวญเสียก่อน มันก็จะเป็นผู้ที่ไม่ปากกล้าไม่พูดพร่ำเพรื่อ นะ ดำรงสติมั่นมีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่นมีจิตแน่วแน่สำรวมอินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุปปะเมยะ บุคคล ผู้ที่พึงประมาณได้โดยยาก ภิกขุทั้งหลายก็อัปปะเมยะบุคคลเป็นไฉน คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นอรหันต์ขีณาสพ นี้เรียกว่าอัปปะเมยะบุคคล แปลว่าผู้พึงประมาณไม่ได้ นะ ดังนั้นถ้าเราถึงอรหัตผลเนี่ย ไม่มีใครประมาณเราได้เลย เพราะว่า อรหัตผลไม่มีความยึดใน สังคตาธาตุแล้ว ธาตุที่เป็นสังคตาที่เราพอสังเกตได้ว่า นะ ท่านเป็นอย่างไร หน้าตาอย่างไรดีใจเสียใจ อย่างไรประเมินไม่ได้ละเพราะว่า ไม่ใช่ตัวท่านของท่านละ พระอรหันต์ไม่ได้ยึดดินน้ำไฟลมไม่ได้ยึดขันธ์ห้าทั้งหมดแล้ว ก็เลยหาตัวท่านไม่เจอ ดังนั้นการจะหาตัวท่านเจอในระบบ สังคตะเนี่ยหาไม่เจอแน่นอน เหมือนพวกมารที่ จะหา วักกะลิเนี่ย หาไม่เจอ นะ กลุ่มควันลอยไปลอยมา พระศาสดา ถามสาวกว่าเห็นไหมเห็นกลุ่มควันพวกนั้นไหม สาวกบอกว่าเห็น นั่นนะพวกมารกำลังตามหา วิญญาณ ของภิกขุที่เพิ่งตายไป แต่พระเจ้าบอกว่าวักกะลิปรินิพพานแล้ว นะ ไม่มีแม้แต่อนูอยู่ใน ฝั่งนี้แล้วฝั่งสังคตะไม่มีเลย ไม่มีความเป็นตัวท่านของท่าน อยู่ในฝั่งสังคตะ ดังนั้นมารหาเท่าไหร่ก็คงหาไม่เจอ ดังนั้นในความเป็นพระอรหันต์ แม้จะใช้ขันธ์ห้าแต่ก็ไม่ได้ใช้โดยความเป็นตัวตน พระอรหันต์ก็ต้องบริหารขันธ์ห้ารูป ร่างกาย ก็ต้องมีการกิน การขับถ่ายการ อาบน้ำสรงน้ำเนี่ยนะ การนุ่งห่มจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชเนี่ยตัวปัจจัยสี่ นะ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ ก็ต้องประคับประคอง รูปร่างกายนี้ไปจนกว่ากายท่านจะแตก การดับอกุศลได้เร็ว ไปได้ถึงปรินิพพานเลย เราดับอกุศลไปเรื่อยๆนะ พระศาสดาบอกจนกระทั่งเนี่ยอกุศล ไม่มีเราครอบงำได้ อันนี้ก็เรียกว่าอภิภายตนะเป็นผู้ที่ครอบงำอายตนะได้ และถ้าเราละต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง อกุศลไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระศาสดาก็ รับรองว่าบุคคลเนี้ยจะปรินิพพานใน อัตภาพนี้นั่นเอง เห็นไหมแค่ควบคุมอกุศลของเราให้ ไม่เกิดที่เกิดขึ้นแล้วให้รีบละไป เนี่ยทำประมาณนี้ก็น่าจะพอมีกำลังกันได้ เพราะว่าเวลาเราทำกิจการงานใดๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดอกุศล เราทำกิจการงานด้วยความคิดที่เป็นกุศล ก็ทำงานได้ เวลาทำกิจการงานถ้าอกุศลมันเข้ามา ปะปน มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคซึ่งพุทธเจ้าตรัสเลยว่าอุปสรรคเนี่ยเกิดจากคนพาลไม่ใช่บัณฑิต ถ้าเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยไม่มี แต่อุปสรรคอุปัทวะทั้งหลายเนี่ยนะ มันมีเพราะว่า นะ คนพาลซึ่งคนพาลก็คือผู้ที่ นัยยะหนึ่งก็คือไม่ ประพฤติปฏิบัตินั่นเองนะไม่รักษากายไม่รักษาวาจาไม่รักษาใจ นะ ปล่อยกายวาจาใจ ไป แบบไม่มีการควบคุม นะปล่อยฟุ้งซ่านปล่อย ไป อย่างเงี้ย นะ มันก็จะเป็นไป ตามการปรุงแต่ง ปรุงแต่งถือตัวปรุงแต่ง การพูด พร่ำเพรื่อ นะ มันปรุงไปเรื่อยแหละ ถ้าใครมีกำลังสามารถที่จะตัดความคิดทิ้งความคิด ก็ทำได้เลย นะ หรืออาจจะทำไปสักพักไม่ไหวไม่ไหวก็ พักนิดหนึ่งแล้วก็ ทำต่อ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ลัดสั้นที่สุดมัน ไม่ต้องการ รับรู้รับทราบเนื้อหาของอารมณ์ อารมณ์จะเป็นอารมณ์ใดก็ได้ รับรู้มาแล้ววางเลย รับรู้มาแล้ววาง นะ เนี่ยถ้าเรารับรู้อะไรมาแล้วเราวางรับรู้มาแล้ววาง อกุศลก็เข้ามาไม่ได้ สักแต่ว่ารู้ เวลารับรู้แล้วสักแต่ว่าเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ทิ้งขว้างมัน รับรู้มาแล้วว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่เราก็ ดูแลไป ปล่อยวางภายใต้การทำหน้าที่ อย่างพระอรหันต์ท่านก็ปล่อยวางขันธ์ห้าแล้วอ่ะ แต่ท่านก็ไม่ได้มาทำลายขันธ์ห้าทิ้ง แต่ท่านก็ ปฏิบัติต่อขันธ์ห้าอย่างถูกต้อง ก็ยังให้ขันธ์ห้าเนี่ยมันกินมันนอนมันขับถ่ายไปตามปกติ ดังนั้นเนื้อหาของอารมณ์เนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ดูแค่จิตของเราเนี่ยที่เป็นกิริยาที่รู้แจ้งมีการรับรู้ขึ้นมาแล้วทิ้งเลย รับรู้ขึ้นมาทิ้งเลยให้สักแต่ว่ารู้ นะ มรรควิธีที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าเห็นอะไรสักแต่ว่าเห็นได้ยินอะไรสักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส ทางผิวกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจก็ให้สักแต่ว่าก็คืออันเนี้ยนั่นแหละ ดูตัวจิตอย่างเดียว วิญญาณจิตมโนวิญญาณอย่างเดียวกิริยาที่รู้แจ้งเนี่ย รับรู้มาแล้วก็ปล่อยวางรับรู้มาแล้ววางรับรู้มาแล้ววาง ความกลัวจะมาจากไหนก็ไม่มี ความปรุงแต่งต่างๆเนี่ย หมดราคาไปเลย พอเราเข้าใจแล้วว่าสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากการปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรต้องไปกังวลเราก็จะอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้ดีอนาคตมันต้องดีเอง แม่ไก่มีหน้าที่กกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว ลูกไก่ก็จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปาก เจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เองโดยสวัสดี ดังนั้นลูกไก่ ไม่ได้ออกจาก ฟองไข่มาด้วยความปรารถนาของแม่ไก่ว่า ลูกของเราจงออกจากไข่ในวันนั้นวันนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ลูกไก่เนี่ยจะออกจากฟองไข่มาได้ก็เพราะ การกระทำของแม่ไก่ที่ทำตามเหตุปัจจัยอย่างถูกต้อง คือกกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว นะ ดังนั้น เราทั้งหลายเนี่ยต้องทำปัจจุบันให้ดี นะเมื่อทำปัจจุบันดีไม่ต้องกังวลเรื่อง อนาคต นะ แต่อนาคตเนี่ยมันมาจากเหตุปัจจัยสองอย่างก็คือ กรรมในอดีตที่เรียกว่าปุราณกรรม แล้วก็กรรมในปัจจุบันที่เรียกว่านวกรรมกรรมใหม่ กรรมใหม่และกรรมเก่ามันจะเป็นตัวส่งผลให้ อนาคตเราเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเราทำปัจจุบันดีแล้วเพียบพร้อมแล้วศีลก็รักษาดีแล้วสมาธิก็ทำแล้ว ปัญญา พิจารณาเห็นการเกิดดับก็ทำแล้วสุตตะก็สั่งสมแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยให้ปล่อยวาง ยอมรับ นะเพราะสัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรมเรายอมรับกรรมเราจะต้องเจ็บป่วยเป็นโรคอย่างนี้ นะเราจะต้องพิการ นะเราจะต้อง ตายเร็วอายุสั้น นะ ตายเมื่อไหร่ก็ต้องยอมรับได้ ถึงบอกเวลาที่เราเหลืออยู่ไง ให้ใช้ให้คุ้มค่า พระศาสดาจึงเตือนพวกเราว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราปรุงแต่ง นะ คิดไปปรุงไปก็ไม่มีราคาพระพุทธเจ้าจึงบอกอนาคตเนี่ยอย่าไปสนใจ มันปรุงไปก็ปล่อยมัน เราตั้งเป้าแล้วเราจะทำอะไรเรา ก็พยายามทำตรงนั้นแหละให้สำเร็จตั้งเป้าได้แต่อย่ายึดมั่น ทำไปให้มันดี นะดีนั้นเป็นยังไงก็คือไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประโยชน์ตนด้วยเป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วยนี่คือหลักของการใช้ชีวิต กรอบของความดีดียังไง ไม่เบียดเบียนเนี่ยเป็นยังไง ก็คือคุมกาย3อย่างคุมวาจา4อย่างมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่เรา ถ้าเราเข้าใจเรายอมรับ เราอยากฝึกฝนตนเองให้อยู่ในกรอบของคนที่เรียกว่าเป็นคนดี ดีในแบบที่ผู้เจ้าตรัสว่านี้คือดี